สวัสดีครับพบกับช่องไทยบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้นะครับ วันนี้ก็มาชมรถเกี่ยวครับที่ อ่าคูโบต้าเกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์ครับ พอดีมาซื้ออะไรรถไถครับเลยมา เขาว่าเซลล์เพิ่งประกอบเสร็จครับเนี่ยบอกว่าเพิ่งประกอบเสร็จ รอส่งลูกค้าครับ ตัวใหม่ครับคันนี้ เป็น ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ครับ ตัวใหญ่ครับ ช่วงล่างก็สูงครับ ปักเกี่ยวครับสามเมตรครับตัวนี้ ใหญ่เลยครับเท่ารถใหญ่เลยครับ ใหญ่มากเลยครับ ปักเกี่ยวสามเมตรครับเป็นถังอุ้มถังอุ้มประมาณตันห้าเท่าพอๆร้อยแปดครับ เป็นตัวเดินตอนนี้ตัวเดินอิสระครับ ว่าอิสระครับที่มัน อ๋อที่ปรับโฉมใหม่ เลี้ยวไวครับ นะครับ ฝั่งถังอุ้มครับ เป็นระบบใหม่ครับเรียกตัวเดิน เคเทิร์น ของคูโบต้าครับระบบใหม่ ก็เกี่ยวตรงนี้ก็ พอๆครับ รถใหญ่เลยครับ น้ำหนักอยู่ประมาณห้าตันครับกว่าๆครับ เรามาชมรอบรถครับ นี่ครับกอง ระบบ ถังน้ำมันครับนี่ครับ เดิน ก็สูงครับสูงกว่าเดิมเยอะเลยครับ ระยะฐานค่อนข้างสูงครับ อันนี้เตรียมส่งมอบครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์ครับตอนนี้ก็จะเป็นร้อยยี่สิบแรงครับ เครื่องสี่สูบ หรือ สามพันเจ็ดร้อย หกสิบเก้า ซีซีครับ ช่วงล่างค่อนข้างสูงนะครับ สูงพอรถใหญ่เลยครับ ระยะกว้างของแท็ก โรลเลอร์ครับ โรลเลอร์ล่างเก้าชิ้นครับ มาดูข้างบนครับ ผมข้างบนก็คล้ายๆเดิมครับ มีปั้น นี่ครับ มอเตอร์คลายคอครับ ตรงนี้ เป็นมอเตอร์คลายคอ ของเขาก็ประมาณนี้ครับ ก็รถก็ค่อนข้างใหญ่ครับ คือ สเปคแบบพอดีครับคันนี้ งานไวครับ ถ้าถ้าเทียบรถใหญ่ สู้ได้เลยครับ ก็มาเราดูตู้อีกทีครับ โอเคครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก็ใครสนใจก็นี่ครับ มาได้ครับ เกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์ครับ รถมีไม่เยอะครับ ก็สั่งจองได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ